สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด มกราคม หกสิบเจ็ด ครับพี่น้องเนาะครับ วันนี้ นำเชียร์พารวยก็จะมาพาพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง แนวทางตัวเลขครับงวดที่ออกไปงวดวันที่ สิบ มกราคมเด้อครับพี่น้องครับผมก็มีหลายเซียนหลายสำนักอยู่ครับผมที่เพิ่นให้โชคให้ลาภครับพี่น้องเนาะครับผมเป็นข้อมูลเด้อครับพี่น้องเป็นข้อมูลเป็น สถิติให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ เก็บเป็นข้อมูลตามต่อในงวดวันที่ สิบสอง มกราคม หกสิบเจ็ด ครับพี่น้องหรือว่าวันศุกร์ครับผมครับตามติดตามต่อเช่นเคยครับพี่น้องเนาะแต่ละเซียนแต่ละสำนักเพิ่นก็มีเด็ดๆทั้งนั้นเลยครับผม บ่ว่าจะเป็นพอบางพี่ บ่ว่าจะเป็นพอ ไพบูลย์ครับพี่น้องเนาะพ่อไพบูลย์ครับหรือว่าเซียนกระทุ่มแบนครับผมเพิ่นก็หายป่วยกลับมาครับผมเพิ่นก็จัดให้ครับผม ล่างครับพี่น้องเนาะสามแปดแปดสามครับ แต่ก็อีกหลายเซียนอยู่ครับพี่น้องที่เป็นจุดสังเกตให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้พิจารณาเบิ่งไปนำกันในงวดวันที่ สิบสอง มกราคม หกสิบเจ็ด ครับพี่น้องครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข เก่ามาเชียร์นำเชียร์พารวยก็ขอกราบขอบพระคุณปูขอบพระคุณทุกๆเซียนเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ มื้อนี้กับมีอาการอยู่ครับพี่น้องเนาะส่วนมากจะเป็น เสียงครับผมอันนี้ครับใครก็ลดลงมาหลายแล้วครับผม ครับขอขอ ขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี สุขสุขคนเด้อครับผมที่ คอมเมนต์หรือว่าโทรศัพท์มาเป็นห่วงหรือว่าแนะนำยาบ่ว่าจะเป็นยาแก้ไอครับผม ครับ เอาไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขชุดสรุปลาวพัฒนา กับนำเชียร์พารวยกันเลยครับ ครับพี่น้องครับผมครับสำนักแรกครับพี่น้องเนาะเลขพ่อไพบูลย์ครับผมแนวทางลาวพัฒนาสิบมกราคมที่ผ่านมาครับ เพิ่นเด่นบนล่างหกกับแปดเน้นที่แปดครับผมครับเลขติดบนล่างครับผมหรือว่าเลขมาประกบนี่แหละครับพี่น้องครับ เข้าตัวเน้นเลยครับพี่น้องแปดสามตรงๆเลยครับผมแปดสามตรงๆเข้าล่างครับผม นี่เป็นคลิปที่สองที่ว่านำเสนอเลขพอนะครับผม คลิปแรกหรือว่างวดแรกครับผมที่พอเปิดขึ้นเวทีมาครับผม ครับ พอก็มีเลขไทยพร้อมด้วยครับผมเลขไทยลงไปแล้วครับพี่น้องครับ เด่นบนล่างนี่แหละครับผมงวดที่ผ่านมาวันที่แปดครับ เพิ่นเน้นที่สี่ครับพี่น้องเนาะเสียดายเลขออกเบิ้ลครับผม เพิ่นมาล่างสองงวดแล้วครับพี่น้องเลขพอ เอา สิบสองวันศุกร์มาตามต่อเด้อครับผม เลขพ่อไพบูลย์ครับพี่น้องครับเลขเพิ่นบ่หลายหางครับผม เซียนกระทุ่มแบนครับพี่น้องเนาะอาจารย์เพิ่นหายป่วยแล้วก็เพิ่นก็เลย มาคำนวณได้ครับผมบัดนี้เพิ่นก็มานำเสนอให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม แบ่งปันตัวเลขเป็นแนวทางแล้วก็ได้ช่วยลาภไปนำกันครับผมผม งวดแรกครับพี่น้องเนาะหลังจากเพิ่นกลับมาครับ วิ่งบนล่างสี่แปดสองเข้าที่แปดครับ สองตัวบนล่างเนี่ยแหละครับพี่น้องสามแปดแปดสามครับผมหกหาง ครับ เข้าครับผม พ่อเสิร์ชสายเด่นสายวิ่งสายลูดไม่พลาดครับผมเด่นเก้าเข้าที่เก้าครับผมเข้าบนเก้าวิ่งลูดแปดกับสองเน้นแปดครับผม เข้าแปดสาม หลักหน่วยเข้าที่หนึ่งครับพี่น้องเนาะหลักหน่วย ชุดวิน ห้าตัวที่ขีดเส้นใต้ครับผม เข้าที่เก้าหนึ่งครับ ห้าตัว ครับ เฉียดไปครับพี่น้องล่างเพิ่นจับแปดสองครับ พ่อเสิร์ชครับพี่น้อง สายเด่นสายวิ่งสายลูดครับผมสายวินนี่แหละครับผม พี่ประกายครับพี่น้องเนาะเข้าตัวเด่นสามครับผมครับ เข้าตัวเด่นสามว่างไว้หลักหน่วยครับพี่น้อง ครับ จับคู่หลุดครับผมไม่มีแปดสามมีหกสามครับผมหาสามครับ เข้าตัวเด่นครับพี่น้องเนาะ เด่นบนล่างนี่ครับตัวนี้เดินดีครับผม อาจารย์ผู้ครับผม เข้าตัววิ่งลูดครับผม สามครับพี่น้องเข้าที่สาม ครับ พี่พรกลับมาครับพี่น้องเนาะกลับมาแล้วครับผม บนเป็นบนลางเป็นลางครับผมวิ่งล่างแปดกับเก้าครับผม ครับเข้าที่ตัววิ่งครับผม เก้านี่คือขึ้นบนครับ พี่พรครับผม ว่างหลักร้อยไว้แล้วครับพี่น้องเนาะ หลักร้อยแปดครับผม ครับ แม่มะลิฉัตรครับพี่น้องเข้าตัววิ่งลูดครับผมเน้นที่แปดครับผมแปดห้าเน้นที่แปดครับ เลขวิ่นเพิ่นบ่เขาครับผมเลขต้องมาเข้ามา เข้าแปดกับเก้าครับผมครับ เลขต้องมาเข้าแปดกับเก้าครับ พ่อบางพี ครับ เข้าสิบหน่วยบนสิบหน่วยล่างครับพี่น้องสิบหน่วยบนสิบหน่วยล่างครับผม ครับจับคู่ว่าเขาครับพี่น้องตัวเด่นพลลุดงวดนี้ ครับ พ่อแสวงครับพี่น้องเนาะ เด่นพลลุดครับผมแต่ว่าไปเขาเลขไหลทั้งสองตัวเลยครับผมเก้ากับแปดครับ เอามาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะเลขไหลของเพิ่นนี่สุดยอดอีหลีครับผม ครับ เก้ากับแปดครับผมพ่อแสวง เลขไหลเข้าที่เก้าและแปดครับ เลขเด่นบนเพิ่นหลุดครับผม เด่นบนล่างหลุด แต่ว่าเพิ่นก็ว่างแปดไว้หลักสิบแล้วครับผมแต่ว่าว่ามีแปดสาม แล้วก็ คนภูเขาครับพี่น้องคนภูเขา ครับเข้าวิ่งลูดสามครับผม วิ่งลูดสาม ครับเลขเด่นนี่เพิ่นหลุดยากครับผม ครับมีมีจุดสังเกตให้เบิ้งอันหนึงเด้อครับพี่น้อง ครับนำเชียร์พารวยกับเว้าในคลิป ก้อนหน้านั้นอยู่ครับผมก็คือ เลขเด่นของคนภูเขาครับผม งวดก้อนผลเพิ่นได้เจ็ดครับ แล้วก็เลข อ่า เลขต้องมานี่ครับผมเลขต้องมาของพอแสวงนี่ เพิ่นได้หาครับผม ครับคลิปก้อนหน้านั้นได้บอกพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ว่า ให้สังเกตเบิ่งเลขคนภูเขาที่เป็นตัวเด่นแล้วก็ เลขเด่นต้องมาพอแสวงครับผมครับส่วนมากที่จับคู่กันครับ เพราะว่ามาเบิ่งงวดวังหันมันเข่าที่เจ็ดหาครับพี่น้องเนาะ คนภูเขาได้เจ็ด เด่นต้องมาพ่อแสวงได้ห้าเนี่ยครับผม ครับ เจ็ดห้า ครับแต่จับมันก็เจ็ดเก้าเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดแปดครับผม แล้วก็แปดนี่แหละครับพี่น้องประมาณแปดคู่ ครับเบิ่งตัวเด่นแต่ละเซียนเบิ่งเอาครับผม งวดนี้ครับพี่น้องงวดล่าสุดนี้ ครับ นี่ครับ ต้องเอาตัวนี้ไปจับกับตัวนี้ครับผม จะได้สามเก้าสามสองสามแปดมาครับพี่น้องครับ ก็ไปเข้าแล้วสามแปดแล้ว นี่ ลองเบิ่งได้ครับพี่น้องเดี๋ยวงวดนี้สิเอามาให้พี่น้องเบิ่งครับงวดว่างหันก็เอามาเทียบให้พี่น้องเห็นอยู่ครับผม สองสำนักนี่ครับระวังให้ดี เลขไหลของเพิ่นกับเลขเด่นของคนภูเขานี่นะครับผม ตะกี้เลขเพิ่นตรงนี้สิจับกับตรงนี้ครับผมแล้วมาสังเกตเบิ่งว่า เริ่มจะบ่มาแล้วครับผม ก็เลยอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งพ่อแสวง กับคนภูเขาครับผม โดยเอาตัวเด่นเพิ่นนี่นะครับผมสามกับสี่นี่มาจับกับ เลขไหลเพิ่นนี่ครับเบิ่งงวดหน้าเด้อครับพี่น้องสิบสองมกราคมเพิ่นจะมาข้องเก่าอีกบ่ครับ เพราะว่าเขามาสองงวดแล้วครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับก็ได้เห็นแล้วเด้อครับพี่น้องครับผมสถิติหรือว่าข้อมูลครับพี่น้องเนาะงวดวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมาครับผมครับเป็นข้อมูลให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับตามต่อเด้อครับผมสิบสองมกราคมหกสิบเจ็ดครับ สำหรับเซียนที่เพิ่นหลุดไปครับพี่น้องเนาะก็อย่าเผลอครับผม เด็กก็มีเขามีหลุดเป็นธรรมดาครับผมตามต่อพี่น้อง เอฟ ซี เช่นเคยครับผมบ่ว่าจะเป็น อ่าผู้หาเจ็ดแปดหรือว่า พอเจริญศิลป์หรือว่าอีกหลายๆเซียนครับผมครับมาตามกันต่อสู่กันต่อครับพี่น้องครับ เฮ็ดเป็นข้อมูล สิบสองมกราคมหกสิบเจ็ดขอให้โชคดีไปนำกันเด้อครับพี่น้องลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะครับผมครับครับเซียนใดเพิ่นมาก่อนก็จะ นำเสนอก่อนเด้อครับผมครับเด่นเดินดีเพิ่นให้ซ่อมไว้งวดที่ผ่านมาเขาเด้อครับพี่น้องครับผมจังใดงวดนี้ก็มาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ